สวัสดีค่ะ เรามาพบกับฐานการเลี้ยงหมูนะคะ การเลี้ยงหมูเป็นการทำการเกษตรแบบพื้นบ้านที่นำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ โดยผู้เลี้ยงสามารถเลี้ยงได้เท่ากับจำนวนที่ตัวเองสามารถเลี้ยงได้ ตามเงินทุนที่เรามีอยู่นะคะ ซึ่งสอดคล้องกับหลักความพอประมาณตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อเลี้ยงไปแล้วผู้เลี้ยงสามารถพัฒนาการเลี้ยงประยุกต์ใช้เศษอาหาร เศษพืชเพื่อนำมาใช้เป็นอาหารของหมูได้ ซึ่งสอดคล้องกับหลักความมีเหตุผล ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อขายได้ราคาดี ผู้เลี้ยงก็จะมีกำไร สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ซึ่งสอดคล้องกับหลัก การมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ผู้เลี้ยงเมื่อเลี้ยงแล้วก็จะได้รับความรู้ในการเลี้ยงหมู ซึ่งพัฒนาปรับปรุงประยุกต์ใช้ในการเลี้ยงในครั้งต่อไป เพื่อลดต้นทุนการผลิตและให้กำไรมากขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับเงื่อนไขความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการเลี้ยงหมู ผู้เลี้ยงจำเป็นต้องมีความขยัน อดทนใช้สติ ปัญญาแก้ไขปัญหาในการเลี้ยง ซึ่งสอดคล้องกับเงื่อนไขคุณธรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงการเลี้ยงหมูพันธุ์พื้นบ้านเป็นการเพิ่มรายได้ให้เศรษฐกิจในครัวเรือนของผู้เลี้ยงดีขึ้น และเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมของชุมชนด้วย ซึ่งจะทำให้สังคมและชุมชนเป็นสังคมมีความสุข สังคมแห่งการแบ่งปัน และยั่งยืนพร้อมรับ ต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกทุกกรณีค่ะเราก็จะมาดูกลุ่มเป้าหมาย วัตถุประสงค์ และผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในระหว่างเรียนค่ะ ไปกันเลยค่ะ
และเป้าหมายของฐานการเลี้ยงหมูพันธุ์พื้นเมืองนะคะ หนึ่ง นำมูลหมูไปสนับสนุนฐานการปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ สอง ให้หมูเป็นตัวกำจัดเศษอาหารจากนักเรียนและการเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่นะคะ สาม เป็นแนวทางการทำเกษตรแบบธรรมชาติและการเน้นใช้จุลินทรีย์ค่ะ วัตถุประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง ผู้เรียนมีความรู้ มีความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนการเลี้ยงหมูได้ถูกต้อง สอง มูลหมูที่ได้จากการเลี้ยงหมู สามารถนำไปสนับสนุนการปลูกผักไร้สารพิษและทำประโยชน์อื่นๆได้อีกมากมาย สาม สร้างคุณลักษณะที่ดีในการทำงานของผู้เรียน
ที่คาดว่าจะเกิดกับผู้เรียน หนึ่ง ผู้เรียนเกิดทักษะความรู้วิธีการขั้นตอนในการเลี้ยงหมู สอง ผู้เรียนสามารถนำมูลสุกรไปใช้ในการปลูกผักปลอดสารพิษได้ สาม ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่ดีต่อการทำงานร่วมกับผู้อื่น ผู้เรียนเกิดคุณธรรมในเรื่องสิ่งแวดล้อม มลพิษทางกลิ่น และไม่รบกวนผู้อื่น สร้างสมรรถภาพที่ดีต่อกัน หัวข้อต่อไปกันเลยค่ะ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วงสองเงื่อนไข หนึ่ง สามห่วง การสร้างโรงเรือนโดยใช้แกลบ สอง ความมีเหตุผล เช่น การนำเศษผักมาเป็นอาหารเลี้ยงหมู สาม ภูมิคุ้มกัน เช่น การใช้แกลบเพื่อการลดกลิ่นเหม็น สอง เงื่อนไข หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ ความรู้ในการเลี้ยงหมู สอง คุณธรรม การทำงานร่วมกัน ความสามัคคี ความซื่อสัตย์ และการอดทน
ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูสี่มิติของฐานการเลี้ยงหมูพันธุ์พื้นเมืองนะคะ ได้แก่ หนึ่ง ด้านวัตถุ สอง ด้านสังคม สาม ด้านสิ่งแวดล้อม สี่ ด้านวัฒนธรรมค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
หนึ่ง วัตถุ เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่เรียนเกษตรกรรายย่อยที่ต้องการหารายได้เสริม สอง สังคม มีสำนึกที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม สร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน สาม สิ่งแวดล้อม ลดมลภาวะทางอากาศต่อสิ่งแวดล้อม สร้างอากาศที่ดี ทำให้ไม่ส่งกลิ่นเหม็นมาก สี่ วัฒนธรรม หมูเป็นสัตว์ที่หาได้ง่าย และคนนิยมบริโภค สามารถนำไปทำอาหารได้หลายชนิด หาซื้อได้ง่าย และเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชารัตน์ดวงแก้ว วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการทำความสะอาดคอกหมูนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ หมูในคอกของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมดห้าตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูตัวผู้นะคะ เป็นตัวที่ใหญ่มาก สำหรับอันนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะคะ เราจะมาดูการล้างคอกทำความสะอาดคอกกันเลยค่ะ วิธีการล้างคอกนะคะ เราก็จะฉีดพ่นน้ำนะคะ เพื่อที่จะไล่สิ่งสกปรกออกไปนะคะ ทำให้คอกหมูสะอาดนะคะ ทุกคน การที่เราล้างนะคะ มันก็จะช่วยแบบทำให้หมูของเรานะคะ แบบสดชื่นแบบสะอาดเนื้อสะอาดตัวนะคะ เราก็จะมาทำทำการผสมอาหารหมูเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเศษอาหารนะคะ ที่ผ่านการต้มและการฆ่าเชื้อมาแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรำข้าวนะคะ ที่เราจะผสม กับเศษอาหารนะคะ เราจะมาทำการผสมเลยค่ะ เราก็ทำการคลุกเคล้าอาหารเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการให้หมูค่ะ ซึ่งหมูของเรานะคะก็จะมีน้ำหนักและสัดส่วนที่แบบใกล้เคียงและเท่าๆกันนะคะ โดยจะมีน้ำหนักตั้งแต่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ค่ะ โดยเราจะให้อาหารหมูตัวละ สองกิโลกรัมนะคะ มาดูการให้อาหารหมูเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนการตักให้น้องนะคะ แล้วก็จะตักให้ สองกิโลค่ะ ซึ่งประมาณ สองถ้วยนะคะ